กราบสบายดีพี่น้องป้องปาย ว้าย สุขุสุคน มื้อนี้หนาวแฮงพี่น้อง ลงมาใส่บาตรบุญบ้านพี่น้องเอ้ย พากันลงมาใส่บาตร ใส่บาตรบุญบ้าน <laughs> ไผก็ว่าไผสวย สวยนำกัน นอนตื่นสวย มันหนาวพี่น้องเอ้ย นอนตื่นสวย ลงมาใส่บาตร เลยช้าไปแน่ นะ
สบายดี
ใส่บาตรพี่น้อง ได้อยู่ หนาว ยังครับ ใส่บาตร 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 เอาที่ มาใส่บาตรพี่น้อง ใส่บาตรบุญบ้าน
สบายดีพี่น้อง
อันนี้พ่อใหญ่ลำ ช่องเพิ่นก็พ่อใหญ่ลำ <laughs> คนติดตามหลายเด้อพี่น้อง <laughs> มาใส่บาตร คนหลายพี่น้อง
ขอนับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอความสงบ บรรดาอุบาสกอุบาสิกาของเฮา เข้ามาไหว้พระรับศีล
กำลังใส่บาตรพี่น้อง กำลังใส่บาตร อันนี้ ไม่ขอได้เขานะ ใส่บาตรนี่ ไม่ได้เขานะ เขาอยู่นำเขาบุ มา ใส่บาตรก่อนพี่น้อง <laughs> บ่มีแกงดอก คนหลายคนหลาย ใส่บาตร มาใส่บาตรหยาดน้ำนำกันเด้อพี่น้องมาทำบุญนำกันเด้อ บ้านสีสว่างเด้อพี่น้อง สีสว่างใต้เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต หนาวพี่น้องหนาว ขนมเรือบาทพี่น้องขนมเรือบาทแล ไอ้ศิลวัตรเพิ่นจัดใส่ถุงพี่น้องใส่ถุงประเพณีลาวเฮาพี่น้องใส่บาตรก็ต้องเฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่คือผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ประเพณีลาวเฮาใส่บาตรก็ แนวนี้ล่ะ บาตรมันเหลือขนมมันเหลือบาตรเหลือหยัง ก็ได้ ใส่ถุงไว้ บุญบ้านพี่น้องเอ้ยบุญบ้านสีสว่าง บุญกุ้มข้าว บุญกุ้มข้าวแล้วก็ มันหนาวเนาะ ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังงานมื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้องก็พากันลงมาใส่บาตรหยาดน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อทำบุญนำกัน สาวบ้านสีสว่างเนาะบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงพี่น้องพากันมาใส่บาตรนำกัน บ้านนาคองไผ่ก็เข้ามาพี่น้องเอ้ยบ้านนาคองไผ่ก็ออกมาจากบ้านสีสว่างคือกันนี่ล่ะ
โอ้ ชวนก็ใส่เป็นเผ็ด
<laughs> ห้วยใส่แต่ข้าวนั่นบ่ ฮะ ห้วย <laughs> ใส่เด้ขนมน่ะ <laughs>
ลงแล้ว
ใส่บาตรกันพี่น้อง ขนมเรือบาท ขนมหลายเรือบาท
ยิกยิกใส่
หนาวเรียลอย ยิ้มให้เด้อผู้สาวนะ เข้ากล้องเด้อ <laughs> ใส่บาตรพี่น้อง ถวายพาข้าวพี่น้อง ถวายพาข้าว กำลังถวายพาข้าว ถวายบาตรพี่น้อง ถวายต้นพี่น้อง ให้หลวงพ่อ รอหยาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้อง